สวัสดีครับ สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูยะลาจำกัดที่เคารพทุกท่าน กระผมนายโชคดีคลังจันทร์ประธานสหกรณ์ออมทรัพย์ครูยะลาจำกัด ขออนุญาตนำเรียนให้สมาชิกได้รับทราบว่า ขณะนี้กำลังอยู่ในช่วงของการเลือกตั้ง ปรากฏว่ามีการ ทำข้อมูลที่เป็นเท็จไม่เป็นจริง กล่าวหาโจมตีกัน โดยที่ไม่ลงชื่อ แต่ข้อมูลทั้งหมดนั้นเป็นข้อมูลที่เท็จทั้งนั้น ไม่เป็นความจริง แต่ไม่กล้าลงชื่อเพราะกลัวถูกฟ้อง อย่างถ้าอีกอย่างหนึ่งก็โจมตีกันโดยการเขียนแต่วงเล็บชื่อ ไม่กล้าลงนาม ไม่กล้าเซ็น เพราะกลัวถูกฟ้อง ถ้าเกิดไม่ลงนามนี้เกิดเขาฟ้อง เอาข้อมูลเท็จๆที่ไม่เป็นจริงไปเผยแพร่ ให้สมาชิกสับสน ก็เลย วงเล็บชื่อ หากเขาถูกฟ้องเขาก็ปฏิเสธได้ว่าเขาไม่ได้ทำเพราะเขาไม่ได้ลงนามเขาไม่ได้ลงชื่อ นี่แหละครับ แสดงให้เห็นถึงการเอาข้อมูลเท็จๆไปเผยแพร่ทำให้สมาชิกเข้าใจผิด ผมจึงขออนุญาตกราบเรียนสมาชิกว่าทำไม ต้องโจมตีสหกรณ์โจมตีประธานโชคดีด้วย ทั้งที่ประธานโชคดีบริหารสหกรณ์เงิน 15,100 ล้านบาทของสมาชิกด้วยประสบการณ์และไม่ทุจริต ไม่คิดเอาเงินทอนสหกรณ์มั่นคง ผมว่าการหาเสียงก็ให้หาโดยการนำเสนอความดีนำเสนอผลงานนำเสนอ นโยบายเพื่อให้สมาชิกได้ตัดสินใจ ดีกว่าที่มาโจมตีกัน ประธานโชคดี ยืนยันว่าประธานโชคดีไม่เคยโจมตีใครเลย ประธานโชคดีเอาความดี เอาผลงาน เอานโยบายให้สมาชิกได้ตัดสินใจ เพราะนั้นผมจึงต้องขอกราบเรียนสมาชิกว่า เอกสารต่างๆที่แพร่ไปในขณะนี้ทางโซเชียลอย่าได้ไปหลงเชื่อนะครับ เป็นข้อมูลเท็จทั้งนั้น เพราะไม่กล้าลงชื่อ ไม่กล้าลงนามนะฮะผมจึงขออนุญาตบางทีก็โทรศัพท์ไปบอกข้อมูลเท็จๆทั้งนั้นนะฮะผมจึงขอกราบเรียนว่าขอให้สมาชิกได้พิจารณาให้ดีๆนะครับ ผมจึงขออนุญาตรบกวนสมาชิกเพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ